สวัสดีค่ะ มาปรางนะคะ ชามาคงดมวันนี้นะคะ รายการไปไหนก็ได้ วีคเอนนี้ เราพาท่านผู้ชมมาสถานที่ ชิลๆได้บรรยากาศเนิบๆเราจะมาแนะนำ คนที่ ดิฉันหรือหนูเนี่ยรู้จักอยู่แล้ว อยากจะถ่ายทอดความชิลให้ทุกคนได้รู้ วันนี้นะคะมาปรางก็อยู่กับ เก่งค่ะ คุณเก่งสรุตาชาวชวานินนะคะ ให้คุณเก่งแนะนำดีกว่าว่าที่นี่คือที่ไหน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เก่งนะคะ เป็นทีมผู้ก่อตั้ง KODOMO MURA ค่ะ เป็น เป็น private camping ค่ะ
KODOMO MURA Private Camping พูดถึงที่นี่ ช่วยขยายความให้ฟังหน่อยค่ะ โคโดโมะมูระเนี่ย แปลว่าอะไร
คือจริงๆ คือจริงๆต้องเล่าก่อนว่าที่บ้านเนี่ยทำโรงเรียนอินเตอร์มาประมาณเจ็ดปีนะคะ ก็คือเป็นโรงเรียนที่เราเน้นเกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับธรรมชาติอะไรเงี้ย แล้วเราก็เหมือนใส่พวกกิจกรรมบทเรียนต่างๆเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้พอยุคโควิดมาเนี่ยแคมป์อันเนี้ยก็เกิดเกิดยุคโควิดเลยนะคะ เพราะว่าพอช่วงพอโควิดมาปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนคนก็รู้สึกว่าติดอยู่บ้าน ติดแหงกอยู่บ้านไม่กล้าออกไปไหนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ติดอยู่หน้าจอคอม เด็กๆก็ติดอยู่หน้าจอ
อือฮึค่ะ
iPad ติดอยู่กับของเล่นพลาสติก ติดอยู่กับห้องสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ้ย เหมือนเด็กขาดพื้นที่ที่เขาจะได้วิ่งเล่น
อ่า
แล้วพอการที่เด็กๆได้วิ่งเล่นเนี่ยทำให้เขาขาดพัฒนาการในการเรียนรู้ต่างๆไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเราพอเรามองกลับมาในสถานที่ของเราอ่ะ คือเรารู้สึกว่าเออเรามีพื้นที่ทั้งหมดอ่ะเจ็ดไร่
อืม
ซึ่งสถานที่ของเราอ่ะเหมือนรายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากแบ่งปัน เราอยากเปิดประตูให้คนได้เข้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคนเราคือคนเมืองที่ต้องการพื้นที่สีเขียว
อืมค่ะ อือฮึ
ก็เลยเหมือนเริ่มคุยกับคุณพ่อซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนว่า เอ้ย เรายังอยากทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่า เอ่อ เราอยาก ทำให้เขารู้สึกว่าเป็นเหมือนสวนหลังบ้านของเขาในวันหยุดเหมือนเรายกสวนหลังบ้านของเราในวันหยุดให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของธีม เอ่อ private camping in your own backyard ซึ่งหมายความว่าเหมือนแคมปิ้งแบบส่วนตัวในสวนหลังบ้านของคุณเอง
อืม
ใช่ค่ะ
อื ม เห็นตั้งแต่แรกที่เก่งทำแล้วนะคะ เป็นเพื่อนกันมาเนาะเออจะได้ไม่เก่ง
ใช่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 
พูด พูดพูดไปเลยดีกว่า ชอบนะ ก็เลยอยากจะมานำเสนอแล้วก็ถ่ายทอดให้ทุกคนได้รู้ว่า ที่ที่แห่งเนี้ยพุทธมณฑลสายสองเนาะใช่ไหมละแวกนี้
ใช่ค่ะอยู่อยู่ฝั่งธนค่ะอยู่พุทธมณฑลสายสองศาลาธรรมศพซอยสิบเอ็ดค่ะใช่
ใช่จริงๆควรมานะ แล้วก็เห็นถึงความตั้งใจที่เก่งทำวันนี้เลยอยากจะถ่ายทอด พูดถึงชื่อโคโดโมะมุระช่วยแปลความหมายให้หน่อยได้ไหมคะว่าทำไมต้องโคโดโมะมุระ
ได้ค่ะจริงๆคือโรงเรียนของเราโรงเรียนอินเตอร์นะคะชื่อ
ค่ะ
Kids Village Kids Village ก็คือแปลว่าหมู่บ้านเด็กทีนี้พอมาเป็นธีม camping ปุ๊บอะเราก็อยากได้อะไรที่มัน soft ขึ้นน่ารักขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยมาในธีม KODOMO MURA โคโดโมะมูระก็คือหมายความว่าหมู่บ้านญี่ปุ่นหมู่บ้านหมู่บ้านของเด็กื
อืม อ ม
โคโดโมะแปลว่าเด็กมูระแปลว่าหมู่บ้านคือเราอยากเป็นหมู่บ้านเล็กๆของเด็กให้เป็นที่ที่เราสามารถเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนธรรมชาติแล้วก็ความสุขเข้าด้วยกันก็เลยเกิดมาเป็นชื่อ KODOMO MURA ค่ะแล้วก็
อ่าค่ะ
เราก็จะมีธีมว่าเป็น private camping in your own backyard ค่ะ
อืม โอเคค่ะพูดถึง พูดถึงอะไรนะ KODOMO MURA แล้วเนี่ย ขอถามหน่อย ที่นี่ก็มีกฎกติกามีกฎระเบียบใช่ไหมคะเอ่ออยากทราบเวลาที่คนเข้ามาเนี่ยรอบนึงเนี่ย เข้าได้ประมาณกี่คนคะประมาณ
คือปกติเนี่ยเราจะรับเป็น private เท่านั้นก็คือหมายถึงว่าหนึ่งรอบเนี่ยคุณจะได้พื้นที่ทั้งหมดเจ็ดไร่เนี่ยเป็นของคุณเอง ในหนึ่งรอบคือรับแค่หนึ่งหนึ่งกลุ่มเท่านั้นนะคะแล้วก็จะมีแค่เสาร์อาทิตย์มีแค่วันหยุดเท่านั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากใช้เวลาในวันหยุดให้เป็นประโยชน์คืออย่างวันเสาร์อย่างเงี้ยเราก็จะ
อืม อืม
มีมีตั้งแต่ช่วงสองโมงถึงหกโมงเป็นช่วงบ่ายๆให้เด็กๆมาวิ่งเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาทิตย์เราก็จะมีเยอะหน่อยมีสามรอบก็จะแบ่งเป็นรอบละสองชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยแต่ละรอบเราก็คือหมายถึงว่าพ่อแม่ก็คือสามารถรวมกลุ่มมากันได้เลยใช่ค่ะ
ค่ะ เหมือนเป็น community ไหมในวันหยุดสุดสัปดาห์
ใช่ใช่เป็น community เล็กๆคือคือเราไม่ได้เปิดให้คนนอกทั่วไปเข้ามาหมายความว่าคือถ้าคุณพ่อคุณแม่จะมาก็คือรวมกลุ่มกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือก่อนเข้ามาก็จะมีการแบบเช็ค
ค่ะ
เอ ที เค อะไรกันให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
คือเราอยากให้เด็กที่เข้ามาได้ถอดหน้ากากแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆเพราะเรารู้สึกว่าเหมือนเด็กรุ่นใหม่อะใส่หน้ากากกันเก่งมากแล้วคือมันไม่มันควรจะมีที่ที่เขาสามารถได้ ได้วิ่งเล่นคู่กับธรรมชาติได้สูดอากาศบริสุทธิ์จริงๆโดยที่ไม่มีมลพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยโดยเฉพาะแบบสถานที่ของเราคือไม่มีมลพิษเลยของเราคือแบบรายล้อมไปด้วยเหมือนแบบ
อ่า
ต้นไม้แล้วก็เหมือนแบบพืชนานาพันธุ์กว่าสามร้อยชนิดที่นี่
โอ้โห
โดยต้นไม้ที่นี่ทั้งหมดประมาณสามร้อยกว่าชนิดอะคือเราออกแบบมาให้หนึ่งเก็บกินได้สองคือเด็กสามารถดึงออกมาเรียนรู้ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้เด็กหยิบของเล่นพวกเนี้ยมาเล่นกับธรรมชาติ เพราะเรารู้สึกว่าการที่เด็กกลับคืนสู่ธรรมชาติอะมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาห่วงแหนธรรมชาติมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อารมณ์เหมือนปลูกฝังจิตสำนึกด้วยเนาะ
ใช่คือเรารู้สึกว่าธรรมชาติ ปลูกฝังให้เด็กมีความสอบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเขาเรียกว่ามือเย็นเนาะมือเย็นเย็น
ใช่ ใช่คือพอพูดพอพูดถึง เบื้องหลังในการในการทำแคมป์นี้ค่ะเราก็เกิดขึ้นมาเป็นสี่คำถามว่าแคมป์ของเราอ่ะทำไมจะต้องเป็น private camping หนึ่งธีมอย่างแรกคือทำยังไงให้สนุก ก่อนที่จะมาเป็นแคมป์นี้ทั้งหมดเลยคือเราคิดก่อนว่า เอ้ย เราจะเปิดส่วนหลังบ้านของเราให้คนอื่นเข้ามา แต่ว่าทำยังไงให้สนุก เพราะถ้าเปิดเปิดส่วนหลังบ้านของเรามาให้คนอื่นเล่น มันก็คือพื้นที่สีเขียวกว้างๆที่ไม่มีกิจกรรมอะไรเลย ก็เลยเกิดมาเป็นคำถามว่า เอ้ยทำยังไงให้สนุก เราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย แคมปิ้งน่าจะสนุก เพราะว่าเรารู้สึกว่าพอมันมี camping มี setting ปุ๊บเนี่ย พ่อแม่สามารถมามามีที่นั่งรอให้เด็กให้เด็กๆวิ่งเล่นได้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ปู่ย่าตายายก็สามารถจูงมือกันมาเดินชมนกชมไม้ได้ ในขณะเดียวกันอ่ะ คือเด็กก็มีพื้นที่วิ่งเล่นกว่าเจ็ดไร่อะไรเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญคือแคมป์ของเราเป็น dog friendly
อ่าค่ะ
คือ คืออย่างที่รู้ว่ามันมีสถานที่ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกในกรุงเทพที่เราจะสามารถแบบพาหมามาได้อย่างแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย คือแคมป์ของเราเป็น dog friendly เราเราก็จะมี area เล็กๆสำหรับให้แบบน้องหมาไปอุจจาระปัสสาวะเพื่อความสะอาดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าก็จริงๆส่วนใหญ่คนที่มาก็จะเป็นเหมือนแบบพาหมามาพาลูกพาหลาน พาปู่ย่าตายายมานั่งเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้พูดพูดพูดถึงนะยกมาได้ทั้งบ้านเลยเอาจริง
ใช่ใช่เราอยากให้เป็นอารมณ์อย่างนั้น
คือยกมาวางที่นี่เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
ใช่ ค่ะ บางคนก็จะมีจัดงานวันเกิดก็มีใช่อะคืออย่างจัดวันงานวันเกิดก็จะจัดแบบ
ดื่มด่ำอ่า
special ให้อะไรเงี้ย ก็จะมีเด็กๆเข้ามา
พูดถึงความเนาะเขาเรียกว่าใส่ใจในทุกรายละเอียด
ใช่ ใช่คือ
มา ค่ะต่อเลย
พอมาถึงอย่างที่สองเราก็รู้สึกว่าคิดว่า เอ้ยทำยังไงให้ปลอดภัย เราก็เลยรู้สึกว่า อย่างนั้นความเป็นส่วนตัวละกัน มันคือทำให้เราปลอดภัยอะไรเงี้ย เราเราก็เลยเป็นที่มาว่าเราเลยทำ private camping คือหมายถึงว่าเรารับแค่รอบละหนึ่งคนเท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ทุกครั้งที่อย่างเวลาการการเตรียมอาหารของเราอย่างเงี้ย เราก็จะ wrap พลาสติกอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนที่แขกจะเข้ามา
นี่
ใช่ แล้วก็จะมีพ่นทำความสะอาดทุกอย่างก่อน เคลียร์พื้นที่ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
พูดถึงการ เลือกอาหารนี่เลือกเองใช่ไหม
เลือกเองใช่จริงๆเราก็จะซอสตามร้านขนมต่างๆด้วยความที่เหมือนเราเป็นคนชอบกินเบเกอรี่อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะชอบอะไรที่มันออร์แกนิกคือส่วนผสมจะต้องแบบธรรมชาติต้องแบบอะไรเงี้ยคือเราก็เลยรู้สึกว่าตอนเราทำขนมคืออย่างปกติเวลามาแคมป์หนึ่งรอบอะค่ะเราจะมีเสิร์ฟอาหารทั้งหมดเอ่อสองชุดก็คือจะเป็น
ค่ะ
English afternoon tea กับ Thai afternoon tea คือ English afternoon tea ก็จะเป็นเบเกอรี่ทั่วไป croffle เป็นแบบอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากมีเอ่อ afternoon tea ของไทยด้วยเราอยากให้เด็กรุ่นใหม่ได้เข้าใจว่ามันมีขนมไทยแบบนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างเด็กบางคนที่ทานยากหน่อยแล้วก็เสิร์ฟป๊อปคอร์นเสิร์ฟหมูปิ้งเสิร์ฟน้ำเก๊กฮวยเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมัน เขาเรียกว่า international เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
มันมันมันลงมันลงตัวนะแล้วมันก็ยังคง เขาเรียกว่าประเพณีวัฒนธรรมไทยอยู่ด้วยกัน
ใช่ใช่จริงๆของแต่ละเดือนเนี่ยเราจะมีเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆ อย่างธีมของเดือนนี้คือเป็นการละเล่นของไทย
ค่ะ
คือของเล่นไทยโบราณ
อืม
เราก็จะไปเสาะหาพวกของเล่นไทยโบราณต่างๆ ที่เราหาได้ค่ะแล้วก็มารวมไว้ให้เขาที่นี่อย่างตรงแคมป์ข้างหลังอะค่ะก็จะมีของเล่นไทยโบราณต่างๆ tie-in ไว้ให้เด็กๆเอาไว้เล่น
อ่า
ส่วนใหญ่เราจะเน้นไปที่ของเล่นที่ทำจากไม้หรือธรรมชาติ เราจะไม่ค่อยเน้นของเล่นเกี่ยวกับของเล่นพลาสติกเลย เพราะเรารู้สึกว่าเด็กๆก็เล่นที่บ้านได้อะไรเงี้ย พอมาถึงที่นี่ปุ๊บเราอยากให้เด็กได้ถอดหน้ากากแบบร้อยเปอร์เซ็นต์คือเด็กส่วนใหญ่ที่นี่ที่มาคือมาถึงปุ๊บเราอยากให้เป็น feel เหมือนเขาสามารถถอดรองเท้าได้เลย เล่นกับทรายเหยียบพื้นหญ้า
อืม
แล้วก็บริหารร่างกายบริหารความคิดของเขา แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยจะเห็นว่าทางแคมป์ของเราอ่ะคือถ้าสมมติว่าไปที่อื่นอ่ะอาจจะมีกิจกรรมที่แบบตั้งใจ set up เอาไว้ว่าเด็กจะต้องทำแบบนี้นะ เด็กจะต้องไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยแต่แคมป์ของเราคือไม่มีเลยคือเราจะวางทุกอย่างไว้ให้แล้วเรารู้สึกว่าเป็นสิทธิ์ของเขาเองที่เขาอยากจะเล่นหรือไม่เล่น เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะงานของเด็กคือการเล่น
อืม
แล้วเขาเหมือนเรารู้สึกว่าเหมือนเขาใช้ชีวิตอยู่กับใครก็ไม่รู้มาทั้งอาทิตย์ ทั้งโรงเรียนผู้คนอะไรต่างๆ
ค่ะ
เขาถูกทำเขาถูก force ให้อยู่ในกฎระเบียบต่างๆ เพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์มันควรจะเป็นวันที่เขาได้ relax เขาได้เขาให้เขาได้วิ่งเล่นแบบปลดปล่อยความคิดอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเราอย่าไปห้ามเขา แล้วก็ที่สำคัญคืออย่ากลัวว่าเขาจะเบื่อ เพราะว่างานของเด็กๆคือการเล่น
การเล่น เป็นไงลึกซึ้งมากนะอย่างสถานที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเจ็ดไร่อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
staff เนี่ยเราเรามีไหมคะเรามีให้หรือเปล่า
คือจริงๆอธิบายก่อนว่าพอยุคโควิดอะค่ะ มันทำให้เราเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง เราเรียนรู้เรื่อง social distancing หรือการรักษาระยะห่างนะคะ แล้วก็แล้วก็เราเรียนรู้ถึงความสำคัญของการบริหารบุคลากรคนต่าง ๆ อะไรเงี้ย เราก็เลยคิดว่า เอ้ย ในเมื่อคนที่จะเข้ามาต้องการความเป็นส่วนตัวแล้วอะแคมป์ของเราก็คือจะไม่มี staff มาบริการเลย คือเราจะไม่มี staff มาคอยยืน standby ว่า เอ้ย ต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือเรารู้สึกว่าเราอยากให้เป็น feel เหมือน homey บ้านๆ เหมือนคุณเดินเข้ามาปุ๊บ นี่คือส่วนหลังบ้านที่คุณคุ้นเคย แต่ว่าทำยังไงให้คนรู้สึกว่าเดินเข้ามาปุ๊บ
อืม
แล้วคนรู้สึกว่าคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้เลย เราก็เลยคิดว่าเราจะทำเป็นคอนเซปต์เหมือน Airbnb เมืองนอก คือหมายถึงว่าเวลาอย่างเราไปเมืองนอกเงี้ย
ค่ะ
เราไปอยู่บ้านคนอื่นเงี้ย คือเจ้าบ้านก็คือจะแนะนำมาเลยว่า เอ้ย อะไรอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย เราก็เลยทำเป็น คิว อาร์ code ให้ที่คุณสามารถสแกนได้ แล้วก็จะเป็นวิดีโอสั้นๆ แนะนำแคมป์ว่าน้ำอยู่ตรงนี้ อาหารอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วก็คุณสามารถทำกิจกรรมอะไรได้บ้าง แล้วก็อย่างเราจะมีท่าเรือเล็กๆ ไว้ให้อาหารปลา เราก็จะแนะนำว่า เอ้ย ในในตุ่มมีอาหารปลาอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีกรงแพะอยู่ข้างหลัง เราก็จะตัดหญ้าไว้ให้อะไรเงี้ย คือเราจะอธิบายพวก process อะไรต่างๆ พวกนั้นเอาไว้ โดยที่เราเรียกมันว่า contactless community เพราะเราอยากให้เป็นยุคของ
อืม
new normal จริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเหมือนอยู่บ้านเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
อ่าแล้วทำไมต้องธรรมชาติอะคะทำไมต้องธรรมชาติ
คือจริงๆเรารู้สึกว่า อ่อม การที่ปลูกฝังให้เด็กอยู่กับธรรมชาติอ่ะเขาได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง คือเรารู้สึกว่าอย่างเด็กที่อยู่นอกเมืองอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาอยู่กับธรรมชาติเขาเด็ดนู่นเด็ดนี่กินเขาสามารถหุงข้าวเองได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเด็กเมืองอะขาด life skill เหมือนหรือหมายถึงว่า skill ในการใช้ชีวิตอย่างเด็กที่อยู่โรงเรียนที่เนี่ยค่ะเราก็จะทุกอย่างคือเป็นแนวเศรษฐกิจพอเพียงคือเขาก็จะมี ผักผลไม้รากไม้อะไรอย่างเงี้ยที่เขาสามารถเหมือนเก็บกินแล้วก็ทำกินในโรงเรียนได้เลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากดึง point ตรงนั้นมาให้เด็กกลับมารักและห่วงแหนกับธรรมชาติจริงๆเพราะสุดท้ายแล้วเราอยากจะแบบให้เด็กแบบ back to nature แล้วเราก็อยากให้เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนธรรมชาติความสุขเข้าด้วยกันอะไรเงี้ยที่สำคัญคือเรารู้สึกว่าเหมือนทุกวันนี้คนมีสถานที่ให้ไปไม่เท่าไหร่หรอกในวันหยุด การจะไปห้างไปทำอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นกิจกรรมอะไรที่ มันทำแล้วมันก็จบไป แต่ว่าการที่คุณได้จับมือกับพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเราใช้เวลาร่วมกันอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากกว่า
อืม อืม
ใช่
เข้าใจแล้วเนาะว่าทำไมต้องธรรมชาติแล้วทำไมต้อง KODOMO MURA Private Camping
ใช่ <laughs>
ชอบมาก ส่วนตัวชอบมากค่ะ เป็นสาวออร์แกนิก โอเค อยากจะให้เก่งเนี่ยฝากช่องทางในการติดตาม ของโคโดโมะ
ได้ค่ะจริงๆก็
มูระ
จริงๆแคมป์เราเนี่ยเปิดเสาร์อาทิตย์ค่ะแล้วก็จะมีมีเอ่อวันเสาร์เนี่ยจะมีแค่หนึ่งรอบคือเราจะเหมาทั้งหมดเลยก็คือสองโมงถึงหกโมงนะคะก็เอ่อจะได้โซน camping ทั้งหมดเราจะเปิดสระว่ายน้ำให้ด้วยแล้วก็จะมี rain tree ด้วย rain tree ก็เอ่อ rain forest เราก็จะเปิดเป็นเหมือน foggy ให้เด็กๆได้วิ่งเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนวันอาทิตย์จะมีสามรอบเราจะเปิดแค่วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นค่ะแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถเอ่อ add Instagram เข้ามาถามได้ค่ะ KODOMO MURA Private Camping ค่ะ
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เต็มอิ่มมากๆเลยเนาะกับข้อมูลของ KODOMO MURA Private Camping และถ้าคุณผู้ชมหรือเพื่อนๆอยากจะมานะคะ ก็ตามรายละเอียดที่คุณเก่งแจ้งไว้ได้เลย วันนี้นะคะ รายการไปไหนก็ได้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ มีแตงกวาไก่สด ใบกะเพรากวักไงอะอย่างเงี้ยเหรอ เออเอาชนชน มึงเดี๋ยวมันนึง ดันดันดัน เออ มึง เออไอ้นู่นมันดูรักษาชีวิตคนไม่ได้พี่ปอย ไม่ว่าจะไปไหนก็รักษาชีวิตคนไม่ได้ เยี่ยม เราต้องพึ่งเพื่อนเรานะคะ มาค่ะ ขอบคุณช่างกล้องนะคะที่วิ่ง ขอบคุณมากค่ะ